ถังน้ำมันไฮดรอลิกหลุดนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะหาวิธียก ขึ้นสามเหลี่ยมตรงนี้ไม่รู้จะยกขึ้นได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ รอกัน ยกไหวไหมเนี่ยสภาพ อันนี้เดี๋ยวเอาตะบันใส่ถังนี้ไปนะครับ เพื่อที่จะให้ไอ้ตัวนี้มันเบาลง ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้ถังมันแห้งนะครับผม ช่างเกียรติมศักดิ์ของเรานะครับผมนี่ ดูนะครับผมกำลังจะใส่เข็มขัดรัดให้ผมนะครับเนี่ย ใส่ได้ไหมเนี่ย ผมใจร้อนครับ <laughs> นี่ยกขึ้นแล้ว สองคนลุมเลย ครับแล้วก็มา ถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับก็วันนี้มาปิดคลิปในวัน ถัดมาของการซ่อมรถนะครับผมที่ ถังไฮดรอลิกหล่นนะครับผมซึ่งมันก็หล่นที่สะพานนี้นะครับ สะพานสุดท้ายก่อนที่จะเข้าบ่อทรายนะครับผม ก็ นี่นะครับ มันกระโดดสะพานนี้แหละครับผมเนี่ย ตรงนี้ตรงคอสะพานเนี่ยมันมีที่กระโดด นี่ก็คือรอยคราบน้ำมันที่ยังอยู่นะครับ นี่ รอยคราบน้ำมันดำๆเนี่ยสไลด์ไปเนี่ยทางซ้ายเนี่ยครับ แล้วก็ไปอยู่ตรงนี้นะครับผม <laughs> ผมก็จอดอยู่บนสะพานเนี้ยพักใหญ่เลยนะครับผม ซึ่ง โชคดีไปที่ผมไม่ได้ ขับรถเร็วนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเขตชุมชนนะครับเลยไม่โดนไปไม่โดนใครนะครับผม ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมเนาะ นะครับผม ก็ พอดีก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ เมื่อตะกี้ได้เก็บงานนะครับ เก็บงานก่อนออกมารอบที่สองนะครับคือรอบแรกใส่ไปแล้วก็ดัมทรายไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอาลองไปเทสวิ่งมารอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาใส่น็อตเพิ่มแล้วก็มาขันตัวล็อก นะครับสายไฮดรอลิกนะครับเพิ่มเพื่อความแน่นหนานะครับ แล้วก็หาน็อตยึดถังเพิ่มอีก2ตัวนะครับ มันก็ ทำให้มันแน่นหนาขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็เชื่อมขาค้ำนะครับใหม่ตัวหนึ่งนะครับผม ก็ น่าจะโอเคแล้วนะครับผมก็เหลือแต่ว่าไอตัวสายยางเนี่ยมันเป็นสายของไอตัวใสๆนะครับมันก็เลย ยังไม่รู้ว่ามันจะทนหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่ทนก็เดี๋ยวจะไปซื้อสายตัวไอ ไฮดรอลิกสีดำนะครับ มาใส่แทนนะครับ ก็ รอดูสักระยะนะครับว่ามันจะทนหรือเปล่านะครับผม <laughs> นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคลิป อาจจะดองข้ามวันบ้างนะครับต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ได้มีเวลาตัดคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทำงาน เหมาอยู่ที่บ้านด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ผม ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ส่วนมากก็จะตัดคลิปสั้นลงคลิปช็อตแทนนะครับใน YouTube นะครับผม นะครับแล้วก็เป็นคลิปสั้นนะครับลงใน สื่อ Facebook นะครับผม ถ้ายังไงก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับผมก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจกันด้านล่างด้วยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย